สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากทุกคนกันนะคะ เป็นทอดมันเห็ดค่ะ ทอดมันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ บางคนก็ชอบทานกับอาจาด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ทำอาจาดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ พี่อ้อก็ใช้เป็นน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ เพราะว่าความที่วันนี้รีบมาแล้วก็รีบไปนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยค่ะ วันนี้พี่อ้อใช้เป็นเห็ดออรินจิค่ะ เพราะว่าพี่อ้อซื้อเห็ดออรินจิมาหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ทำไปแล้วสองเมนู ก็เหลืออีกนิดหน่อยก็เลยเอามาทำเป็นทอดมันค่ะ ส่วนใครมีเห็ดอะไรก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่อ้อก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาเราปั้นเป็นก้อนเวลาทอดเนี่ยก็จะได้สะดวกขึ้นทำได้ง่ายนะคะ แล้วเราก็จะซอยใบมะกรูดให้เป็นฝอยๆนะคะ ส่วนประกอบอื่นก็จะมีหมูบดค่ะ พี่อ้อก็จะใช้หมูบดสองขีดนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดก็ใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ มีไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วพี่อ้อก็ใช้แป้งทอดกรอบสองช้อนโต๊ะค่ะ เราก็มาผสมทอดมันกันเลยนะคะ พี่อ้อก็จะตอกไข่ใส่ชามไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ พี่อ้อก็กะกะเอาค่ะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ พี่อ้อก็จะใส่รสดีเพื่อทำให้รสชาติกลมกล่อมด้วยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอพริกแกงละลายดีแล้ว พี่อ้อก็จะใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ รวมทั้งเห็ดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ถ้าเผื่อใครไม่มีแป้งทอดกรอบ ก็ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็จะนวดจนรู้สึกเหนียวนะคะ เพื่อที่เราจะปั้นได้ง่ายเวลาที่เราเอาไปทอดค่ะ ทอดมันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เด็กๆชอบนะคะ ผู้ใหญ่อย่างพี่อ้อก็ชอบเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่า อ่า ชอบในรสชาติที่มีความเผ็ดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีความกลมกล่อมในตัวค่ะ บางครั้งเวลาเราทานเนี่ยเราก็ อ่า บางครั้งไม่มีอาจาดก็ทานได้นะ ก็มีความอร่อยนะคะ แต่ถ้ามีน้ำจิ้มหรือมีอาจาดก็จะทำให้อร่อยมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เรานวดจนเหนียวได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะลงมือทอดกันเลยนะ พี่อ้อจะใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อใช้ไฟแรงๆเนี่ย ทอดมันเขาก็จะไหม้ได้นะ จะไหม้ก่อนสุกนะคะ ก็จะปั้นเป็นก้อนแบนๆแบบนี้นะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดที่จะใช้มือปั้น จะใช้เป็นช้อนตักเอาก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ อ่า เราก็ อ่า ลองกลับด้านดูนะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็จะเหลืองไวมากเลยค่ะ เนี่ยก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะแค่แป๊บเดียวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อ้อถึงบอกว่าห้ามใช้ไฟแรงนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางเท่านั้นนะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือแบบเริ่มเหลืองแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ก็จะได้กลิ่นนะ หอมพริกแกง หอมแบบเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ทอดมันก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ใครที่ชอบมีพริกแกงเผ็ดติดตู้เย็นเอาไว้ อ่า ก็ทำได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่มีพริกแกง มีไข่ มีหมูบด แล้วก็มีผักที่เราจะเอามาทำทอดมันนะคะ อย่างบางคนก็อาจจะชอบ อ่า แครอท ชอบถั่วฝักยาว อ่า เห็ด หรือว่า อ่า เป็นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาทำเป็นทอดมันได้เลย อ่า ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แป้งนะคะ แป้งเนี่ยถ้าเผื่อเรามีเราก็ใส่ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ อ่า เขาเกาะ หมายถึงว่าทอด อ่า ตัวทอดมันเนี่ย อ่า ถูกยึดเกาะด้วยแป้งนะคะ แล้วก็ อ่า ทอดมันก็อาจจะกรอบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่มี เราไม่มีแป้ง ไม่มีแป้งสาลี หรือไม่มีแป้งทอดกรอบ เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่แป้งนะคะ ใช้แค่ไข่กับหมูบดเป็นตัวยึด อ่า ในการทำให้ อ่า ทอดมันเกาะติดกันนะคะ แล้วเราก็นวดให้เนื้อของทอดมันเหนียว แล้วเราก็ปั้นเป็นก้อน แล้วเอาไปทอดค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ทอดมันก็สุกแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันค่ะ เหลืองหอม น่าทานมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดมันเห็ดของเรา หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมชวนชิมด้วยนะคะ พี่อ้อชอบเมนูนี้มากๆเลยค่ะ ทำเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นนะคะ <laughs> บางทีกะว่าจะทำไว้ทานกับข้าวนะคะ แต่ว่า เอ่อ หยิบเพลินไปหน่อยค่ะ บางทีหมดจานนะคะ ทานเล่นเนี่ย ก็อร่อยดีค่ะ จะทานกับข้าวหรือทานเล่นก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ